แม่น้ำและป่าไม้ ดินหินทราย รุ้งบนฟ้า ธรรมชาติสร้างสรรค์มา ช่างงามตา น่ารื่นรม
พี่ฮะพี่ฮะพี่เกดอยากได้รูปสวยๆเอาไปลง เฟซบุ๊ก พี่ฮะถ่ายรูปสวยๆพี่เกดหน่อยได้ไหมคะ
ได้เลยค่ะ
ขอดูรูปหน่อยได้ไหมคะพี่ฮะ
ได้เลยค่ะพี่เกด
พี่ฮะ รูปไม่เห็นจะสวยเลยอ่ะ
อืม
เปลี่ยนที่ถ่ายรูปได้ไหม
ได้ค่ะ
เราไปหาที่ถ่ายรูปใหม่กันดีกว่า
ไปค่ะ
ไปเลยไหม
ไปค่ะ
แต่ว่าเราจะไปไหนกันดีล่ะ
พี่อาว่าพี่อาอยากไปที่มีต้นไม้เยอะๆค่ะพี่เกด
ต้นไม้เยอะๆเหรอ โอเค พี่เกดรู้แล้วว่าเราจะไปไหนไป
ไปกันค่ะ
ไปพี่ฮะพร้อมไหม
พร้อมค่ะ
พร้อมแล้วขึ้นรถเลยค่ะเดี๋ยวพี่เกดจะพาพี่ฮะไปเที่ยวค่ะ
เย้ไปค่ะ
พี่ฮะ
ค่ะ
คาดเข็มขัดด้วยค่ะเพื่อความปลอดภัย
โอเค
แล้วของผอใส่ไหมผู้อำนวยการ
พร้อมนะคะ
พร้อมค่ะ
พร้อมแล้วเราไปกันเลยค่ะ
ค่ะ โอ้
อะไรคะพี่ฮะ
พี่เกดพี่อาเห็นป้ายด้วย
ป้ายอะไรอะคะ
ป้ายสีเหลืองๆตรงนั้นป้ายบอกทางใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะป้ายบอกทางสีเหลืองค่ะ
โอ้พี่เกดมีต้นไม้ต้นใหญ่ๆสีเขียวด้วยค่ะ
ว้าวต้นไม้สีเขียว
ใช่ค่ะเหมือนของเล่นพี่ฮาเลยมีสีเขียวมีสีเหลือง
พี่ฮะพาของเล่นมาด้วยเหรอคะ
โอ้ ใช่ค่ะของเล่นพี่ฮะโอ้
อืมถ้าอย่างนั้นเราแบบนี้ได้ไหมคะพี่ฮะเราเอาของเล่นพี่ฮะเนี่ยไปเล่นที่ไหนที่ป่าได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
โอเคไหม
โอเคค่ะ
อ่ะพี่ฮะเก็บของเล่นก่อนเดี๋ยวพี่เกด อ่าไปเลยค่ะพี่ฮะไป
ไปค่ะ
พี่ฮะถึงแล้วค่ะ
โอ้ สวยมากเลยค่ะพี่เกด
โอเคแต่ว่าไหนๆเนี่ยพี่ฮะก็มาแล้วพี่เกดเนี่ยจะไม่ให้พี่ฮะเนี่ยไปเที่ยวป่าแบบธรรมดาธรรมดาใช่ไหมคะพี่ฮะมีของเล่นใช่ไหม
นี่ค่ะ
อ่า
ให้แบ่งพี่เกดอันนึง
ขอบคุณค่ะเดี๋ยวเรานะคะจะนำของเล่นชิ้นนี้ค่ะไปเล่นกันที่ในป่าเอ๊ะแต่เราจะเล่นยังไงนั้น พี่ฮะรู้ไหม อ่าไม่รู้ใช่ไหมคะถ้าเด็กๆอยากรู้เนี่ยว่าของเล่นชิ้นนี้เราจะเอาไปเล่นยังไงเด็กๆรอติดตามชมในภาคเรียนที่สองธีมธรรมชาติรอบตัวฉันตอนสำรวจธรรมชาติค่ะเดี๋ยวอย่าลืมมาเจอกันนะคะ